แล้วสาธุสาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง จักมาว่ากุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโมปสีอริยาเมตรโย สาธุเด้อนอพุทโธทรงธรรมผู้บำเพ็ญเป็นคุณผู้มีบุญเหนือหัว ผู้ข้าขอวิงวอนเอาคุณพระคุณผู้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานจงมาปกมาบางไงมากังมา เหลี่ยมเดวัน นี้ โอลานอ พระคุณเอ๋ย แล้วสาธุเด้อวันนี้ค่ะก็โยกจะนิ้วทุนเทพเทพาจตุลาปุลิงเลเรือมุ่งพุ่งปืนไม่สักละเขาอันเจ็ดยำกำลูหมดถึงซุ้มเกานี่เช่นท่าได้รับมองประกันสองคอละลึกถึงแก้วดวงประเสริฐไตรลาดคือพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นของสักการะเถิดทุนเหนือเก่ามีซึ่งตนของข้านาโถปิติเปิงหมดทั้งซุ้มเก่าเนี่ยมากลุ่มใจนะอีกประการหนึ่งนั่นคุณพ่อพิตุลมอีกกับคุณชนนี้เองมารดาแก้วเคยถนอมเพียรเลียงบทตาจนในสาธุเด้อคุณผู้พุทธิได้สอนเสียแนะนำทั้งคุณเขาคุณหน้ามันประเสริฐพ่อโศกคุณไปเยอะขี้ปัตตพี่ทั้งศีลผู้ขายินดีนอมเบจขันคนกาพ่อได้เขียงและกระดามาน้องซอยเสือทันจันทุกคุณที่ก้าวนาเสด็จทวนชุ่มนุ่มให้มือนี้ซองสมสโมสรเสยเหลือที่จันบางวันนี้สาธาจางมาประชันกันเคียงมาแสดงวาดเบาเตียงตัวใหญ่กระเดียงทุกทุกนิ้วละมือนี้เจโจสารพัดเกียงทั้งพุ่มทั้งกลอนวาดซึ่งเสาถาการลีลากับลองไปมาขาแกงแสดงบทบรรยายหลายเรื่องแข่งกันแต่ว่าการลำนั้นเป็นเรื่องชุลมุนมีสับสนปนเปทุกประการดีให้เอานี่ย้ายหนักแน่นจริงจังทั้งเทียงลำมือนี้คือประเทศว่าได้บางเรื่องอย่าวุ่นบางเรื่องนั้นก็สีเหตุธรรมะบางเรื่องเป็นมายาละเรื่องซึ่งสู่โลกและทำถลำสอนซ่อนแซมเก่งเกียงเอาความเกียงเกิดเบาสาแต่บ่มาฟังบ่มีศาสตร์ไม่เอ่ยอ้างอวดกูมึงพอโลกีสมบัติสอบพอแนวนี้มันมีดีมีชั่วผลปีเขดังสาธุเนอสัจจาที่ทางขนาเปียตัดบางให้ขอเป็นว่าเป็นเมียนนั่งล้ำเรื่องวัดก็จะให้เป็นกรรมเมียนนั่งพูดในธรรมก็จะให้เป็นบาปหรือว่าความได้ยากก็จะให้เป็นเวรก็จะมีก็กินบาปนำกันในสา ธุเด้อยก10 นิ้วขึ้นใส่บนเกียรติเกษา วอนถึงเทพพยุดาศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์เดชให้เสด็จมาช่วยมันสมองขอบคุณ สาธุเด้อ ขอให้คุณเทพเจ้าบนฟ้าด่วนมา คุณพระอินทร์เจ้า คุณพระพรหมยมโลก มีสุขกำลับใจไปอินเจ้าดังเดียว คุณผู้มีเดกาจตุโลตาทิพย์ ท้าวรัตตาตถา ท้าววิรุฬหา ท้าววิรูปักขา ท้าวกุเวลาชายด่วนมาลีลาย มารักษาสู่คำกันลำใหญ่พาด เวสสุวรรณราชเจ้าผู้เป็นเขาผู้ปี พอเอ้ยพอในวันละครั้งนี้ ชนะศัตรู สาธุเด้อคุณผู้ให้ใส่ปองปูดเลี้ยง ให้ลำลื่นล้นเกินคนผู้มาแจ้ง